เป็นของดีอำเภอหนองวัวซอครับ ว่ากันว่ามะม่วงน้ำดอกไม้ที่อำเภอหนองวัวซอ ไม่เป็นรองใครในประเทศไทยครับ นะครับ ฉ่ำ พี่น้องนี่ครับ มา มีของดีมาฝากพี่ฝากน้องอีกนะครับ นี่ครับ มะม่วงน้ำดอกไม้สุกครับ มา นี่ลูกงามๆ เลยพี่น้อง มาดู โอ้โห คักอีหลีครับ นี่ครับ อันนี้นะ มีแต่หน่วยงามๆ พี่น้องนี่ครับ เดี๋ยวผ่าข้างในให้พี่น้องเบิ่งก่อน โอ้โห เบิ่งดูพี่น้อง นี่ครับ อ๋อ นี่แบบนี้เลยครับ เนื้อฉ่ำๆ แบบนี้เลย หวานหอม หวานฉ่ำดีพี่น้อง มะม่วงน้ำดอกไม้ อันนี้สีทองพี่น้อง นะครับ ฉ่ำ กินกับข้าวเหนียว เอา ผู้ใดอยากกินแนวแซ่บ <laughs> ลุงอ้วนสิแนะนำเลยครับพี่น้อง ว่ามะม่วงนี้ได้มาจากไหน นี่ครับ มาจากงานกาชาดมะม่วงแฟร์ ของดีอำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีครับ เพิ่นจัดงานอยู่หน้าที่ว่าการอำเภอหนองวัวซอ เริ่มวันที่ 27 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 3 มีนาคม อ่ะ ลุงอ้วนเอาอีกจักลูกก่อน แซ่บแฮงพี่น้อง รายการนี้ครับ เพิ่นก็มีมหรสพนะครับ แล้วมีการประกวดแข่งมะม่วงนะครับ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง แล้วก็มะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์ 1 เบิ่งดูพี่น้อง เป็นของดีอำเภอหนองวัวซอครับ จังหวัดอุดรธานีเฮา นี่ครับ หอมหวานดี ว่ากันว่ามะม่วงน้ำดอกไม้ที่อำเภอหนองวัวซอ ไม่เป็นรองใครในประเทศไทยครับ อย่าลืมนะครับ 27 กุมภาถึงวันที่ 3 มีนาคมนี้ นอกจากนั้นเพิ่นยังมีผลผลิตทางการเกษตร มาให้พี่ให้น้องได้เลือกซื้อหานำกลับบ้านไปกินครับ บ่ต้องห่วงครับ โดยเฉพาะมะม่วงเนี่ย ที่เด็ดเลยครับ มีทั้งประกวดมะม่วงน้ำดอกไม้ มะม่วงแก้ว แล้วก็มะม่วงฟ้าลั่น หนองวัวซอ สุดยอดเลยครับ ว่ากันว่าพื้นที่แห่งนี้ มะม่วงน้ำดอกไม้ไม่เป็นรองใคร แซ่บพี่น้อง